ครับ สวัสดีครับ ก็ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ ช่องทำง่ายให้ยากนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ ประสบการณ์เรื่องการ ใช้ตู้ชาร์จครับ ตู้ชาร์จแบตเตอรี่ครับ เอามาชาร์จกับแบตน้ำนะครับ ตู้ชาร์จที่ผมมีอยู่ก็ ครับเป็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็จะมีปรับโวลต์นะครับ แล้วก็ปรับแอมป์นะครับ โวลต์ก็มีตั้งแต่2ถึง10นะครับ2ถึง10นะครับ ด้านโวลต์แล้วก็ด้านนี้ก็จะมีแอมป์ ตั้งแต่1แอมป์นะครับ ถึง10แอมป์ นะครับ ก็จะเล้งมันก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้จะมาแชร์ครับว่า ผมเจออะไรนะครับกับตู้ชาร์จ เจอปัญหาอะไรนะครับ ก็คือ คีบแล้วก็คือ ชาร์จไม่เข้านะครับ ปัญหาแบบ อาจจะเป็นปัญหาเส้นผมบางภูเขานะครับ ตู้ไม่ได้พังนะครับ คือตู้ชาร์จอะเราซื้อมาแล้วเราก็ต้อง ชาร์จเนาะเอามาใช้อะพูดง่ายๆอะทุกอย่างที่เขา สร้างขึ้นมาครับที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช้งานนะครับ มันจำเป็นต้องใช้งานนะครับ ถ้าเราซื้อมาเก็บไว้เฉยๆเนี่ย มันก็ มีความเสื่อมหรือมัน อาจจะทำงานได้ไม่สมบูรณ์นะครับ จากที่เขาเคยออกแบบไว้ว่าให้มันทำงาน เริ่มต้นที่ทำงานเท่านี้ ตัดที่ทำงานเท่านี้นะครับ มันจะมีหน่วยควบคุมของมันอยู่ในตู้นะ ผมก็ยังไม่เคยรื้อนะครับ แต่ผมก็คิดเอาเองนะครับ ว่ามันจะมี ระบบอะไรของมันแหละครับ คือถ้าไม่ใช้ครับ มันก็เหมือนรถยนต์แหละครับ ซื้อป้ายแดงมาจอดครับ มันก็พัง ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ที่เขาสร้างขึ้นมาครับ มันมีวันเสื่อมอยู่แล้วครับ แต่ว่า เสื่อมจากการใช้งานกับเสื่อมจากการเก็บ มันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอาใช้งานดีกว่าครับ แล้วก็จะเป็นการ ทำให้ตู้มัน ได้รู้ว่ามันต้องทำงานแบบไหนยังไงครับ ตัดต่อยังไงนะครับ ปัญหาที่ผมเจอก็คือ ตู้ถ้าเราใช้บ่อยๆนะครับ มันก็จะมีนี่เนาะสายออกมา ถ้าเราใช้บ่อยๆเนี่ย ปากตรงเนี้ยครับ หน้าสัมผัสของมันเนี่ยคือตรงเนี้ยมันก็จะสะอาดอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้าเราไม่ใช้ คือปากมันตรงเนี้ยครับ มันก็จะเป็นขึ้นแบบคราบขี้เกลือคราบสนิมอะไรพวกเนี้ยครับ มันก็จะมาจับที่เขี้ยวตรงนี้ เวลาเรา เอาไปชาร์จนะครับ คีบชาร์จ ที่แบตนะครับ แล้วก็เปิดตู้ชาร์จ สิ่งที่ผมเจอก็คือ ไฟไม่เข้าแบตนะครับ ไฟไม่เข้าแบต ก็คือน้ำกลั่นไม่เดือดอะครับพูดง่ายๆไม่มีฟองผุดอะไรขึ้นมาเลยครับ ปัญหาก็คืออย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ ตู้ผมอะมันไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ มันก็เลยมีคราบสกปรกเกาะที่เขี้ยวครับ เกาะที่เขี้ยวตรงเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นฉนวนครับเวลาผมคีบเข้าที่ขั้วครับ มันก็เหมือนไม่สัมผัสขั้วเนาะมันมี อะไรกั้นกลางระหว่าง ปากคีบกับขั้วครับทำให้กระแสครับเดินไม่ดีครับ น้ำกลั่นในแบตเตอรี่มันก็เลยไม่เดือดนะครับ ผมไล่หาสาเหตุตั้งนานนะครับเอ๊ะทำไมมันไม่ชาร์จนะครับผมก็ไล่ไล่ไล่มา ก็มาดูที่ปากคีบนะครับ ผลปรากฏว่าปากคีบผมสกปรกนะครับ ตู้ไม่ได้เสียนะครับ มันก็เลยตู้มันก็เลยไม่ชาร์จ ไฟเข้าแบตนะครับ เพราะฉะนั้น ทุกครั้งตอนนี้นะครับที่ผมยกตู้ชาร์จออกมาใช้งานผมก็จะ เอากระดาษทรายนะครับ กระดาษทรายเนาะหรือว่าแปรงลวดก็ได้ครับ ขัดที่เขี้ยวมันหน่อยเขี้ยวตรงนี้เนาะ ที่มันคีบกับขั้วแบตขัดหน่อยตอนนี้ผมก็จะขัดทุกครั้งครับเดือนละครั้ง ปกติ ก็คือ ผมจะใช้ทุก15วันนะครับ ตู้ชาร์จผมหรือไม่อย่างน้อยก็เดือนละครั้งครับ เพราะว่า สิ่งที่ผมบอกไปก็คือตู้มันต้องใช้งานครับซื้อมาแล้วต้องใช้งานเก็บไม่ได้ครับเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเดี๋ยวมันอาจจะติด ไม่ขยับหรืออะไรสักอย่าง ตัววงจรอาจจะทำงานไม่สมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะใช้ทุก15วันหรือ1เดือนครับ ยังไงก็ต้องใช้ครับถึงแม้ว่า รถผมนะครับ Hino FC ผมครับ จะวิ่งทุกวันก็ตามนะครับ ผมก็ต้อง เอาตู้มาใช้งาน ครับยังไงก็ต้องเอาตู้มาใช้งานครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์กันครับว่าทำไม ชาร์จไฟไม่เข้าหม้อนะครับ ตู้ชาร์จแบบนี้นะครับ ก็คือ ขั้ว ที่ปากคีบมันสกปรกนะครับ เนี่ยอันนี้ผมยังไม่ได้ขัดนะ เดี๋ยวผมจะขัดท่านหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ผมก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์กันเฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ คอมเมนต์เข้ามา แนะนำหรือว่าพูดคุยกันได้นะครับ ผม อยากได้อะไรใหม่ๆความคิดใหม่ๆเหมือนกันครับ มาแบ่งกันครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ขอตัวทำความสะอาด ไอ้ปากคลิปนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมจะได้ทำการชาร์จแบต โอเคครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สวัสดีครับ